สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูบุญเรืองรองนครนะคะ ในห้องเรียนออนไลน์วิชาประวัติศาสตร์ สอบปลายภาคชุดที่ 1 ค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนตั้งใจดูและฟังข้อสอบที่ครูอ่านทีละข้อ แล้วเขียนตัวเลือกกอไก่ ขอไข่ คอควาย ข้อละเพียงหนึ่งตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ ข้อ 1 วันสุดท้ายของสัปดาห์เป็นวันอะไร กอไก่ เสาร์ ขอไข่ อาทิตย์ คอควาย จันทร์ ข้อ 2 เดือนใดมีจำนวนวันมากที่สุด กอไก่ กุมภาพันธ์ ขอไข่ กันยายน คอควาย กรกฎาคม ข้อ 3 ชื่อวันจอในปฏิทินอยู่ต่อจากวันอะไร กอไก่ วันอาทิตย์ ขอไข่ วันจันทร์ คอควาย วันอังคาร ข้อ 4 ระบบจันทรคติเป็นการนับโดยถือเอาการเปลี่ยนแปลงของใดเป็นสิ่งหลัก กอไก่ ดวงจันทร์ ขอไข่ ดวงอาทิตย์ คอควาย น้ำขึ้นน้ำลง ข้อ 5 ในวันขึ้น 15 ค่ำ ดวงจันทร์มีลักษณะอย่างไร กอไก่ ดวงจันทร์สว่างครึ่งดวง ขอไข่ ดวงจันทร์สว่างเต็มดวง คอควาย ดวงจันทร์แหว่งเป็นรูปเสี้ยว ข้อ 6 ช่วงเวลาใดมีอากาศร้อนจัด กอไก่ เช้า ขอไข่ เที่ยง คอควาย เย็น ข้อ 7 นักเรียนนอนหลับพักผ่อนในช่วงเวลาใด กอไก่ เช้า ขอไข่ เย็น คอควาย ค่ำ กิจกรรมข้อใดที่นักเรียนควรปฏิบัติก่อนเข้านอน กอไก่ รับประทานอาหาร ขอไข่ ออกกำลังกาย คอควาย แปรงฟัน ข้อ 9 ข้อใดเรียงลำดับเหตุการณ์ถูกต้อง กอไก่ เรียนหนังสือตอนบ่ายแล้วดื่มนมตอนเช้า ขอไข่ เล่นกับเพื่อนตอนเที่ยงแล้วสอบตอนสาย คอควาย ทำการบ้านตอนเย็นแล้วนอนตอนค่ำ ข้อ 10 การใช้คำบอกช่วงเวลาในการเรียงลำดับเหตุการณ์มีประโยชน์อย่างไร กอไก่ ทำให้ทราบเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเวลาใด ขอไข่ ทำให้ทราบว่ามีผู้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ คอควาย ทำให้ทราบผลที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ ข้อ 11 ข้อใดเป็นข้อมูลเกี่ยวข้องกับตนเอง กอไก่ สมาชิกในบ้าน ขอไข่ วันเดือนปีเกิดของตนเอง คอควาย จำนวนนักเรียนในห้อง ข้อ 12 ถ้านักเรียนต้องการรู้เวลาเกิดของตนเอง ควรสอบถามจากบุคคลใด กอไก่ ครู ขอไข่ แม่ คอควาย คนข้างบ้าน ข้อ 13 นักเรียนสามารถสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับที่ตั้งของบ้านได้จากบุคคลใด กอไก่ ครูประจำชั้น ขอไข่ เพื่อนสนิท คอควาย ผู้ปกครอง ข้อ 14 ข้อมูลใดเกี่ยวกับครอบครัว กอไก่ จำนวนสมาชิกในครอบครัว ขอไข่ รายชื่อเพื่อนของตนเอง คอควาย อายุของตนเอง ข้อ 15 การสอบถามข้อมูลปฏิบัติได้โดยวิธีใด กอไก่ การพูดคุย ขอไข่ การสังเกต คอควาย การสืบค้น สวัสดีค่ะ แล้วพบกันในชุดที่ 2 นะคะ